ค่ะ อันนี้นะคะเป็นผลงานนะคะ สักขอบตานะคะ วันนี้จ่ายไซส์กลางนะคะ จ่ายแค่ราคาไซส์กลางสักไซส์ใหญ่ให้เลยนะคะ ไซส์ใหญ่นี่ก็คือเต็มโคนขอบขาวด้านในแล้วก็เนี่ยค่ะ ออกมาให้เห็นชัดตอนหายชัดมากเลยค่ะ สวยมากเลยไซส์นี้นะคะ ลูกค้าไม่ผิดหวังแน่นอน น้องลูกค้าวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ ตอนสักเจ็บไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ไม่เจ็บครับ
เนาะพอทนได้ก็มีบางที่จี๊ดๆมันก็ยังทนได้นะคะ
ทนได้ <chuckles> ครับผม
ใช่เพราะลูกค้าเคยสักมาก่อนแล้วเนาะวันนี้ก็มาทำให้เส้นคมสวยขึ้นนะคะ แล้วก็ให้สีใหม่นะ ให้เต็มขอบเหมือนที่ลูกค้าอยากได้นะคะ เมื่อกี้เห็นในกระจกแล้วถูกใจไหมคะ ผลงานดีไหม
ถูกใจครับ
ถูกใจนะคะ
<chuckles> สวยครับ
สวยขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามช่างเจี๊ยบมานะคะ ตอนนี้นะคะลูกค้าจาก TikTok นะคะ มาจาก TikTok บอกว่ามาจาก TikTok มีส่วนลดให้มากมายนะคะ หรือว่าจะลดให้แล้วก็แถมไปหรือว่าอะไรมากมายเลยลองติดตามกันมาเยอะๆนะคะ ขอบคุณน้องลูกค้ามากๆนะคะ ที่ติดตามผลงานช่างเจี๊ยบค่ะ ขอบคุณค่ะ